โรงเรียนตลาดหนองหวาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 2 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ปัจจุบัน นางสาวสมทรงนาคประเสริฐ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนตลาดหนองหวาย และ นางจันจิรา สิทธิชู ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนตลาดหนองหวาย ผลการดำเนินงานของโรงเรียนตลาดหนองหวายในปีการศึกษา 2566 ข้อ 1 ผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ประจำปีการศึกษา 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 2 ผลการแข่งขัน ได้รับรางวัลเหรียญทองจำนวน 16 เหรียญ ได้รับรางวัลเหรียญเงินจำนวน 12 เหรียญ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงจำนวน 10 เหรียญ ข้อ 2 ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขดีเด่น ระดับเงิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 2 ประจำปีการศึกษา 2566 ข้อ 3 ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่มีผลการทดสอบ80%คะแนนขึ้นไป ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่มีผลการทดสอบ80%ขึ้นไป สูงกว่าระดับประเทศ ด้านคณิตศาสตร์และด้านภาษาไทย การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ที่มีผลการทดสอบ 80 คะแนนขึ้นไป ข้อ 4 นักเรียนสำเร็จการศึกษาและได้รับคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 59 คน คิดเป็น100%ของนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีรายละเอียดดังนี้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4 และระดับอาชีวศึกษาจำนวน 15 คน คิดเป็น100%ของนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีรายละเอียดดังนี้ ข้อ 5 ดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียนอนุบาล 3 ห้องเรียน อาคารเรียนศรีตรัง แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2566 และมีพิธีเปิดอาคารเรียน ในวันจันทร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ข้อ 6 โรงเรียนตลาดหนองหวายดำเนินการสร้างรั้วโรงเรียน เพื่อความปลอดภัยภายในสถานศึกษา และปรับปรุงภูมิทัศน์ โดยได้รับการสนับสนุนจากผู้มีจิตศรัทธา ร่วมกันอนุโมทนา ทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา และดื่มน้ำชาการกุศล เพื่อหารายได้และสมทบทุนสร้างรั้วโรงเรียน ปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียนตลาดหนองหวาย ศึกษาดี มีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง